ช่วงธันยเดช Kick Down กับปั๊ม-ธันยเดช
ขับรถไม่อยากหลงทางแต่ถ้าเธอว่างก็อยากหลงเธอครับธันยเดช Kick Down ครับสัปดาห์นี้ไม่ได้มีรถมาให้คิกดาวหรือว่ามาทดสอบกันนะครับแต่ว่าผมมีไอเทมที่อยู่ในรถที่คุณใช้ปกติเนี่ยแหละครับแล้วคุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนอ่ะลองไปดูกันครับ เริ่มจากไอเทมแรกนะครับกระจกมองหลังนะครับถ้าเป็นรถทั่วไปปกติที่ยังไม่ใช่เป็นระบบอัตโนมัติเนี่ยจะมีคันโยกอยู่ด้านหลังเห็นไหมฮะนี่คือคันโยกที่ใช้ตัดแสงนะครับในช่วงเวลากลางคืนแล้วมีแสงจ้าส่องเข้ามาเนี่ยส่วนกลางวันก็ใช้ได้นะครับถ้าแสงจ้าแสงที่ส่องเข้ามาเนี่ยก็ตัดแสงได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนเวลาเราเข้าปั๊มน้ำมันครับเติมน้ำมันเนี่ยบางทีแหมไม่รู้จะไปฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับแต่ว่ารถทุกคันถ้าสังเกตให้ดีนะฮะที่หน้าปัดตัวที่เป็นรูปถังน้ำมันจะมีลูกศรนะครับถ้าลูกศรชี้ซ้ายแสดงว่าฝาถังน้ำมันรถคุณอยู่ฝั่งซ้ายแต่ถ้าลูกศรชี้ขวาเปิดฝาถังน้ำมันทางด้านขวาครับ ส่วนเวลาเติมลมยางนะครับเคยสงสัยว่าเอ๊ะรถเราเติมเท่าไหร่นะทุกคันนะครับถ้าเปิดประตูฝั่งคนขับนะครับเปิดออกมาเนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์แบบนี้นะฮะจะบอกเลยว่ารถคุณเติมลมยางเท่าไหร่อย่างคันนี้นะก็บอกว่ายางหน้า33ปอนด์ยางหลัง32เหตุผลที่ยางหน้าต้องเติมแข็งกว่าเพราะว่าเครื่องยนต์แล้วก็เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าเพราะฉะนั้นยางด้านหน้าจะต้องแข็งกว่ายางหลังครับ ประตูด้านหลังซ้ายขวามีทุกคันนะครับนี่ครับนี่คือล็อกเด็กคือถ้าเราสับลงไปเนี่ยจะเป็นรูปเด็กนะฮะแล้วก็ปิดประตูเข้าไปเนี่ยคนด้านในจะไม่สามารถเปิดประตูได้แต่คนข้างนอกเปิดได้อันนี้ผมสับลงไปนะฮะปิดประตูข้างในเนี่ยจะเปิดไม่ได้แต่อยู่ข้างนอกเปิดได้ครับ สุดท้ายนะครับเวลาเราเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยเราไม่รู้จะเติม 95 E20 หรือ E85 เติมได้หรือเปล่านะฮะเปิดฝาถังน้ำมันทุกคันจะมีบอกครับสติ๊กเกอร์ตรงนี้อย่างคันนี้ได้ทั้งหมดก็คือ E20 E10 E85 แล้วก็บอกไว้เลยว่าขั้นต่ำก็คือแก๊สโซฮอล์ออกเทน 91 นะครับนี่คือไอเทมที่ มีอยู่ในรถทุกคันนะฮะนำมาฝากกันในธันยเดช Kick Down สัปดาห์นี้ครับ